เฮ็บบอยบอยสีแดงสีแดงเฮ็บบอยบอยสีเขียววันนี้ก็มาทำน้ำหวานนะครับก็เป็นหวานเย็นโอเคใช้ไมเลยดูกค่าตีใส่ขนาดนี้จะปรูกเลยนะ <laughs> จะมากาแฟกัหนหรอเลยนะ าแฟนลลินะกาแฟโนแลลินะกาแฟนลลินะอือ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 อเลอืออออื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 ออวออ

Cái lưu là sao bị lạc ra sợi quá sợi quá khí sợi đều của mình màn lợi đi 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 mà đi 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 này đi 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 Ni khách sạn, làm mấy oh giùm là mày sợ y y nhảy. nga tía là tía ra là mày cái đi cuộc cuộc mà sợ ta sợ có luôn có mày. mày mày sợ y. mày sợ y. mày sợ mày sợ y. mày mày

Bébé, thì bình an liệt. Cái ra ngoài. Lên chơi. Lạ phạ. Tháp là kia, phá sao สีเดียวนี่อืมอือก็สิ่งนี้บาบแม่อีกอย่างขอของวันเดือนนะเออแมมาในทีละซอมาเลยโก้ละมานทีละซอทีกราเดือนละเดือนนะอ่าล่ะอ่านเอาพี่ไม่ได้มาเรื่องอะกันแล้วหรอโอเคได้ล้ววอีกใคร่ Bawa basira, london, mandara Beli-beli.

อันนี้เรียกว่าวันเย็นยคุยเฮ้ Nó lo lưỡi, nó lo lưỡi, nó lo lưỡi. Nó ru, nó khám, nó khơi này nha.